ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไร่รื่นรมย์นะคะ
อืม
วันนี้เราอยู่กับคลาสสอนกิจกรรมพิซซ่าค่ะ จะเป็นพิซซ่าโฮมเมดนะคะ ใช้วัตถุดิบออร์แกนิกค่ะ นี้เรากำลังอยู่กับคุณลูกค้า เป็นคลาสแรก ๆ ที่เราได้เริ่มเปิดสอนนะคะ
อืม
ขออนุญาตสอบถามคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกสนุก
สนุกค่ะ
อืม
มันสนุกตรงที่ว่าเราได้ทำเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ก็อร่อยและมีประโยชน์ด้วย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ลองทานอันใหม่ๆค่ะคุณลูกค้า
ได้ได้ค่ะ พร้อมนะ
นี่ครับ
ค่ะก็ วันนี้นะคะที่เรามาทำกิจกรรมนะคะ ก็เป็นพิซซ่านะคะก็เป็น homemade ซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่ใครก็สามารถทำได้ทำไม่ยากอะค่ะก็มาที่ไร่รื่นรมย์แห่งนี้ก็จะได้พิซซ่าในหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ทำง่ายๆอะค่ะก็มี บุคลากรที่สามารถสอนได้ ดีอะค่ะแล้วก็ได้ความรู้อะไรค่ะแล้วก็ชักชวนให้ทุกคนมาที่ไร่นี้นะคะ แบบทุกคนถ้ายังไม่เคยทำพิซซ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาลองทำพิซซ่าที่นี่ได้ ที่นี่ก็มีสอน
อืม
ค่ะมาจากจังหวัดพะเยานะคะก็แบบมาจากจังหวัดข้างเคียง
ครับ
ก็ที่นี่ก็มีกิจกรรมมากมายค่ะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็มาทำพิซซ่าให้นะคะ
อืม
ก็ถือว่า เหมือนเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งอะไรอะค่ะ ก็ชักชวนให้ทุกคนมานะคะจังหวัดใกล้ๆใกล้เคียงก็สามารถมาที่นี่ได้ เพราะว่าโดยส่วนตัวมาจากพะเยาก็มาเที่ยวที่นี่เหมือนกันอาหารก็อร่อย
อืม
กิจกรรมก็เยอะด้วย
อืม
เพราะไม่ค่อยมีที่ไหนมีแบบให้ทำพิซซ่าเองอย่างเงี้ยใช่ไม่ค่อยมีด้วยที่นี่มีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตด้วยค่ะ
อืม ครับขอบคุณมากครับที่มา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty all of you. You know it feels alright, alright, alright. Yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way?
You feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Tonight, all the night, yeah. Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California.